สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ มาดำนารอบสองกับพี่น้อง มันแก้งถ่วม หลังน้ำลดค่ะมาดำอีกรอบสองพี่น้อง จนสิฮอดยามเกี่ยวแล้ว ดำนารอบสองพี่น้อง น้ำพึ่งลดเมื่อวานเมื่อก่อนพี่น้อง นี่ค่ะแก้กามาจากบ้านอื่นค่ะพี่น้อง กาจนสิกลมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ดำรอบสองค่ะพี่น้อง หลังน้ำลดค่ะพี่น้อง นี่ที่ไถตรงที่ไถใหม่นี่ น้ำท่วมค่ะ ไถปั่นใหม่ค่ะพี่น้อง ข้าวมันตายน้ำท่วมข้าวมันตาย เอามาดำใหม่อีกรอบหนึ่งจ้ะ น้ำไหลค่ะ น้ำสีแกนน้ำยั่ว สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ มาดำนารอบสองค่ะ หลังน้ำแกงลดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love